สวัสดีครับ อี พี สอง นะครับ เราออกจากสกายวอล์คเขื่อนสิรินธรเราก็มุ่งตรงมาที่วัดภูพร้าววัดเรืองแสงนะครับ เรามาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ปรากฏว่าท้องฟ้ายังสว่างอยู่นะครับ หน้าร้อนเนี่ยนะครับ ยังไม่มืดครึ้มนะครับ ดังนั้นวัด ก็เลยยังไม่เรืองแสง ทีนี้ก็ ต้องมานั่งคอยนะครับ คงอีกนานนะครับ กว่าจะเห็น วัดเรืองแสงก็รอดูว่าจะเรืองแสงในเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ยังดีนะครับที่นี่มี หลายอย่างให้ดูโดยเฉพาะวิวทิวทัศน์สวยงามมากครับ สามารถที่จะมาดูถ่ายรูป นะครับ ได้ค่าเวลาได้นะครับ มีวิวสวยมากรอบเลยนะครับ ก็จะเห็นวิวของ ภูเขาแล้วก็น้ำนะครับของเขื่อนสิรินธรนะครับ ก็มีวิวให้ดูสวยๆ ก็มีนักท่องเที่ยวมาคอยกันมากมายนะครับ แต่ยังไม่เรืองแสงวัดก็ดูสวยงามนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นวัดหนึ่งที่สวยงามนะครับ เราสามารถเข้าไปในวัดนะครับ เพื่อที่จะไปกราบไหว้พระแล้วก็ทำบุญนะครับ นี่เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ก็ยังสว่าง แต่ก็เรืองแสงไม่เห็นบ้างแล้วครับ ก็ แค่นี้ก็ดูสวยงามแล้วนะครับ ตื่นตาตื่นใจแล้วนะครับ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาเกือบครึ่งแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้ว และเมื่อถึงเวลาเกือบทุ่มน้ำมืดแล้ว ก็เรืองแสงออกมาได้ชัดเจนสวยงามจริงๆครับ ก็อยากจะเรียนพี่น้องว่าถ้าจะมาก็ต้องมาในเวลาประมาณให้ถึงประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ หรือก่อนนิดๆนะครับ จะเป็นการดีที่สุดนะครับ ก็ ให้ถูกเวลาแล้วก็จะเห็นวัดเรืองแสงโดยไม่ต้องคอยนานนะครับ